พี่พายร้องไห้ในงานกีฬาสีปีนี้ทำไม
เริ่มต้นกันตั้งแต่เที่ยงคืนสำหรับการแต่งหน้าทำผม และวันนี้พี่พายก็จะอยู่ในขบวนพาเหรดของสีแสด
ชุดที่ใส่แม่เพิ่งเห็นเหมือนกันอลังการงานสร้างมากค่ะสาว
วันนี้ก็รับหน้าที่ถือป้ายคู่กับเพื่อนๆมีทั้งหมด 3 คู่
และยากมากที่สุดในงานนี้ก็คงจะเป็นการใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรก พี่พายโทรมาหาแม่ตั้งแต่ตี 2บอกว่าจะให้แม่ไปแต่คือแม่หลับไม่ตื่น
ต้องขอบคุณพี่พีคนสวยแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ ที่มาช่วยใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็พอกตัวให้น้องพาย
กว่าแม่กับพ่อจะมาถึงโรงเรียนก็ประมาณ6โมงเช้าแล้ว
จากนั้นขบวนพาเหรดทุกสีจะต้องไปรวมตัวกันที่หน้าอำเภอ
เพื่อที่จะเดินขบวนโชว์ความงดงามผ่านตลาด
ในบางสะพาน
ในใจคือภาวนาอย่างเดียวฝนอย่าตกนะอย่าตก แล้วแต่ละสีแต่ละคนคือแต่งตัวมาอลังการจัดเต็มมาก
เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวแหละ
เอาจริงๆกีฬาสีรุ่นแม่ไม่มีเลิศๆแบบนี้เลย
แล้วที่หนักไปกว่านั้น1คนทำได้แค่1กิจกรรมเท่านั้น เราก็เลยไม่เคยได้แต่งตัวสวยเลยเพราะว่าเป็นนักกีฬา
ไม่อยากจะเมาส์นะทุกคนแม่เป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสตัวจังหวัดเลยนะ
และทุกคนที่เห็นคลิปนี้เวลามีงานกีฬาสีทุกคนเป็นตัวอะไร แล้วใครบ้าง